สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็ สามารถแอดไอดีไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จบกันไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเยือนท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์แล้วก็สามารถเอาชนะได้ 3-1 ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมนัดนี้นะครับ ในเรื่องของ 11 ตัวจริงเนี่ยนะฮะ แมนยูเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ กลับมาใช้ดีนเฮสันอีกครั้งครับเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงครับ แนวรับชุดเดิมครับก็คืออารอน วันบิซาก้าลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์ ลุคชอนะครับ กองกลางเนี่ยใส่แม็กโทมินีกับเฟร็ดมาเป็นตัวปัดกวาดนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยจะมีป็อกบาบรูโน่ มีแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็เอเดสันคาวานี่ที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งมีลำดับเหตุการณ์อย่างไรกันบ้างนะครับ จริงๆเนี่ยแมนยูก็มาได้ลุ้นในเรื่องของการทำประตูก่อนนะครับ มันเป็นจังหวะที่ป็อกบาเนี่ยแทงให้กับทางคาวานี่แล้วก็สอดขึ้นมายิงเข้าไปนะครับ จริงๆขึ้นนำละ 1-0 นะครับ แต่ว่าพอผู้ตัดสินเนี่ยมาเช็ค VAR นะครับมันก็มีจังหวะ พลาดฟาวล์นะครับมันเป็นจังหวะที่แม็กโทมินีเนี่ยไปทำฟาวล์ก่อน นะครับไปเอามือฟาดใส่หน้าของซอนนะฮะ ทำให้ก็ผู้ตัดสินมาเช็คย้อนหลังก็คิดว่ามันฟาวล์ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ริบประตูกันไป ก็เลยกลับมาเป็นผลสกอร์ 0-0 ไปก่อนนะครับ แต่จากนั้นครับนาทีที่ 40 นะฮะ นาทีที่ 40 เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ทางโลเซลโซเนี่ยมีการออกบอลให้กับแฮร์รี่เคนนะครับเคนก็แปะบอลให้กับลูคัสมูล่าหลุดขึ้นมาเสาแรกครับก่อนที่จะปาดมา เสา2โล่งๆให้กับซอนนะครับวิ่งเข้ามาชาร์จยิงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจังหวะนั้นก็ มันเป็นการสกัดที่ผิดพลาดของแนวรับของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ดีโน่กลับมาไม่ทันละ นะฮะก็ทำให้สเปอร์ขึ้นนำ 1-0 นาทีที่ 57 ครับแมนยูมาตีเสมอได้ 1-1 นะครับ เป็นจังหวะที่ทำชิ่งกันนะครับ เฟร็ดเนี่ยก็ชิ่งกับบูโน่นะครับ แล้วก็มาฝากที่แรดฟอร์ดแล้วก็วิ่งไปทะลุช่องไปแล้วก็เป็นคาวานี่นี่แหละนะฮะคาวานี่หลุดไปนะครับยิงโล่งๆนะครับ แต่ว่าคาวานี่ยิงติดจากนั้นเนี่ยเฟร็ดยืนอยู่บริเวณนั้นก็ซ้ำเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้ ตีเสมอ 1-1 นะครับในนาทีที่ 57 กันไป ต่อมานะครับแมนยูมายิงในช่วงนาทีที่ 80 ท้ายๆของเกมแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่บรูโน่เนี่ยไหลสั้นๆให้กับเมสันกรีนวูดครับ กรีนวูดที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ครอสตามน้ำเข้ามาแบบสุดสวยน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยฮะ แล้วก็ต้องชมคนโหม่งอย่างเอเดสันคาวานี่โหม่งเข้าไปแบบสวยงามด้วยนะครับ ทำให้แมนยูขึ้นนำ 2-1 ประตูสุดท้ายปิดกล่องครับนาทีที่ 90+5 ครับ ก็เป็นประตู 3-1 นั่นแหละเป็นจังหวะที่ป็อกบาเนี่ยไหลทางขวาให้กับเมสันกรีนวูดครับแล้วก็กรีนวูดก็ตามสไตล์ตามทรงครับซัดเข้าไปเสาแรกแบบสุดคมครับเรียบร้อยนะฮะลงมาเป็น super sub เลยนะครับ จบเกมแมนยูเอาชนะได้ 3-1 ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมีตารางคะแนนมาให้ รับชมกันด้วย 5 ประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจนะครับ 5 ประเด็นหลังเกมเรื่องแรกนะครับก็คือ เรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นแบบเรื่อยๆครับเพราะว่าเหมือนกับดีโน่เนี่ย เริ่มที่จะมีการได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งทดแทนเดกา ในช่วงหลังๆมาแบบต่อเนื่องแล้วนะตั้งแต่เดกาเนี่ยกลับไปสเปนแล้วก็กลับมาเนี่ย คือโอกาสเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับเลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นดีโน่เป็นมือหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเดกาจะกลับมาได้แล้วในเกมที่ผ่านมาแต่ว่าพอเกมใหญ่เนี่ยทุกคนคาดว่าเฮ้ยคงเป็นเดกานะครับ แต่สุดท้ายโอเล่เลือกดีโน่มากกว่านะครับมันก็แสดงถึงอะไรบางอย่างนั่นแหละนะฮะซึ่งดีโน่ อาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการเสียประตูก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความผิดพลาดโดยตรงถูกไหมครับเพราะว่ามันมีจังหวะความผิดพลาดของแนวรับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็จังหวะอื่นเขาก็ช่วยเซฟอยู่นะในจังหวะที่ซอนยิงอย่างเงี้ยนะครับ นะในจังหวะที่เฮลิเคนเนี่ยพยายามยิงเข้าไปเขาก็มีจังหวะเซฟอยู่ ภาพรวมไม่ได้เล่นแย่เลยครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละในระดับที่สอบผ่าน สำหรับดีเนสันนี่คือประเด็นเรื่องแรกก็คือ เรื่องของ การให้โอกาสดีโน่นะครับที่มันต้องโฟกัสกันเลยครับว่าช่วงนี้ ทำไปทำมาเนี่ยดีโน่มีโอกาสอยู่กับทีมสูงมากๆนะครับแล้วก็คนที่จะไปอาจจะเป็นเดคาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่คือประเด็นเรื่องแรก2นะครับก็คือตำแหน่งกองกลางนะครับวันนี้ก็อย่างที่เราคาดการณ์กันออกมาแล้วแหละก่อนเกมว่าเหมาะสมครับเกมใหญ่ๆแบบนี้เกมที่ต้องเจอแนวรุกที่อันตรายแบบนี้เราต้องมีเฟสแล้วก็แม็กโทมิเน ยืนคู่กันนะครับ ส่วน เหนือขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะเป็นบรูโน่ เป็นป็อกบาแล้วก็แรดฟอร์ดซึ่งมันทำให้ทั้ง3คนเนี่ยเล่นง่ายคาวานี่เล่นง่ายทั้ง4คนแหละเล่นง่าย ไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับแนวรับ มากจนเกินไปเพราะว่ามีตัวปัดกวาด ประจำทีมอย่างแม็กโทมิเนกับเฟสลงพร้อมกัน นะครับในยามเจอทีมใหญ่เนี่ยสมควรที่จะให้2เนี่ยลงพร้อมกันครับนะแล้วก็ให้อิสระในเรื่องของการปั้นเกม อย่างเช่นป็อกบาไม่ต้องมาพะวงเกี่ยวกับแนวรับและนะฮะหรือว่าบรูโน่หรือว่าแรดฟอร์ดทำนองนั้นนะครับถือว่าเหมาะสมการจัดกองกลางคู่ชุดนี้ลงนะครับ แล้วก็เหมาะสมในเรื่องของการให้ป็อกบาไปเล่นตัวริมเส้นทดแทนด้วย นะครับมันทำให้ป็อกบาเนี่ยมีอิสระในเรื่องของการสร้างสรรค์เกม นะฮะ3ครับ เอเดนสันคาวานี่ครับ ทำไปทำมาเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะอยู่กับทีมสูงนะจากเกมนัดล่าสุดที่พบกับสเปอร์เนี่ยแล้วก็มงได้ด้วยเนี่ย คือแบบ พอหลังจากจบเกมเนี่ยโซเชียลก็เดือดเหมือนกันนะฮะว่าอยากให้ต่อสัญญา นะครับก็มีหลายๆคอมเมนต์ กันออกมาเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของโอเล่ด้วยซึ่งยามที่น้องๆเนี่ย อาจจะมีผลงานไม่สม่ำเสมอ เราก็ต้องการกองหน้าที่มีประสบการณ์กองหน้าตัวเก่าอย่างคาวานี่เข้ามาซึ่ง ทำไมทำมาก็มีโอกาสที่อยู่เหมือนกันครับแล้วก็ การที่เขามายิงประตูเนี่ยในเกมสำคัญเนี่ยมันช่วยทีมได้มากเลยนะครับสำหรับคาวานี่นะครับถือว่าผลงานนั้นเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับคาวานี่นะฮะ แล้วก็4ครับ เมสันกรีนวูดครับ ก็เป็น super sub คนใหม่ไปแล้วครับเจ้าหนูคนนี้ครับเราทราบกันดีว่า คือเมสันกรีนวูดเนี่ยเป็น super sub ชั้นดีคนหนึ่งแหละนะครับ เขาเป็นคนที่มีสถิติที่ลงมาเป็นตัวสำรองแหละแล้วก็มักจะเปลี่ยนเกมได้มักจะทำประตูได้ประตูขึ้นนำประตูตีเสมอก็ว่ากันไปแล้วก็เป็นอีกเกมนะครับที่เจ้าหนูรายนี้ลงมาแล้วก็ทำประตูได้แล้วก็มีการแอสซิสต์ให้กับคาวานี่ด้วยถือว่าทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับทำได้ดีมากๆสำหรับดาวรุ่งรายนี้เพียงแต่ว่าบางช่วงเวลาในช่วงที่ผ่านมาซีซั่นเนี้ยอาจจะมีบางช่วงที่ฟอร์มแกว่งไปหน่อย drop ไปหน่อย แต่ภาพรวมก็ถือว่าอนาคตสดใส นะครับ แล้วก็5ครับ ก็คือจังหวะ VAR นะครับหรือว่าจังหวะดราม่าที่พูดกันไปก็คือประตูที่เราเกือบได้ประตูแรกนั่นแหละ แล้วก็โดนลิฟจาก VR ผู้ตัดสินนั่นแหละนะครับมันเป็นจังหวะดราม่าที่มีการถกเถียงกันหลังเกมเช่นเดียวกันว่าแมนยูสมควรได้ นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยผู้จัดการทีมของทั้งสองฝ่ายก็คือแมนยูกับสเปอร์เนี่ยก็มีการถกเถียงกันอยู่เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ มากันในเรื่องของบทสัมภาษณ์กันก่อนนะครับบทสัมภาษณ์ของโอเล่กันนะฮะ5ประเด็นประมาณนี้นะครับ ประเด็นเรื่องแรกเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์โอเล่เนี่ยก็ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับไม่เห็นด้วยครับกับจังหวะที่โดนลิฟประตูโดย VAR นะครับซึ่งเขามองว่ามันเป็นประตูแบบสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยก็มีการแบบพูดถึงซอนด้วยครับว่าคือ แสดงอาการเยอะจนเกินไปนะครับ นะหรือว่าแบบ acting เยอะทำนองนั้นนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะทำแบบนั้นเลยนะฮะแล้วก็เขามองว่าประตูที่ได้ประตูที่คาวานี่ยิงเข้าไปอ่ะจังหวะนั้นอ่ะแล้วโดนลิฟอ่ะก็คือมันเป็นประตูที่เข้าไปแล้วทำนองนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่มองออกมา ซึ่ง นอกจากนี้โอเล่ยังได้มีการพูดถึงคาวานี่ครับหลังจากจบเกมด้วย โอเล่บอกว่ามันไม่มีความลับครับคือบอกตรงๆก็คือ เราเนี่ยต้องการเก็บคาวานี่เอาไว้ใช้งานต่อไปนะครับซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าทีมต้องการเขามากนะครับผมอยากให้เขาอยู่ในทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปแล้วก็ยิงประตูด้วยการแบบพุ่งโหม่งหรือว่า ช่วยทีมต่อไปแล้วกันนั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคาวานี่ด้วยนะครับเพราะว่าคาวานี่เองก็ ว่ากันว่าได้มีการไปพูดคุยกับโบคาจูเนียร์เอาไว้แล้วนะครับ นะแต่ว่าอย่างที่ว่ากันไปแหละรอดูหลังจากจบซีซั่น นะครับว่าเขาจะเลือกแบบไหนแต่ความต้องการของโอเล่ก็ชัดเจนก็คือต้องการให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไป แถมทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ แม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าแฮปปี้มากๆนะครับที่ สามารถชำระแค้นได้นะครับโดยการมาบุก เอาชนะสเปอร์ถึงถิ่นได้ 3-1 ด้วยกันนะครับแล้วก็ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ในช่วงพักครึ่งนะครับพักครึ่งเนี่ยนะครับ ทางแม็กโทมิเน่บอกว่าเขาเนี่ยได้รับคำสั่งผู้เล่นทุกคนได้รับคำสั่งว่าให้เล่นแบบใจเย็นนะครับไม่ต้องตกใจเรามี character ที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเจอคู่แข่งที่ยากลำบากดังนั้นเราต้องออกมาเล่นแบบมีความสุข ไม่กดดันผ่อนคลายทำนองนั้นครับมันก็เลยออกมา ในผลอย่างที่เราได้เห็นกันก็คือนักเตะครึ่งหลังแมนยูทำได้โอเคนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายกันก็เป็นปัญหาดราม่านะครับก็คือ อย่างที่บอกกันไปโอเล่ก็มองว่าซอนเนี่ย มีการแกล้งเจ็บจนเกินไป หรือทำอะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในจังหวะแบบนั้นนะครับคือมันไม่ควรที่จะ เป็นลูกฟาวหนักหนาอะไรเลยในจังหวะนั้นนะฮะ คือโอเล่ตำหนิซอนนั่นแหละนะครับผู้เล่นของทางสเปอร์แต่ว่า โชเซ่ มูรินโญ่ก็ออกมาตอบโต้ทันทีนะครับหลังเกมว่าคือเขาก็มองว่าซอนเนี่ยมันก็ฟาวอะนะฮะทำไงได้นะครับแล้วก็ออกมาโต้เถียงโอเล่แบบดุเดือดกันเลย ทั้งคู่นะครับ ก็โอเคนี่คือดราม่าหลังเกมที่เอามาว่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตารางคะแนนกันหน่อยนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันนะครับคู่อื่นก็มีเลสเตอร์พบกับเวสต์แฮมแล้วก็ เวสต์แฮมเอาชนะได้ 3-2 นะครับซึ่งเกมดังกล่าวครับ ไปดูกันนะฮะ ลินการ์ดนะครับลินการ์ดกดไป2ประตูครับนะ นาทีที่29แล้วก็44นะครับแล้วก็ จารอดโบเว่นนะครับยิงเข้าไปนาทีที่48นะครับส่วน เลสเตอร์อีเฮนาโชแต่สิ่งสำคัญก็คือ มีการพูดถึงกันเยอะมากก็คือในส่วนของทางลินการ์ดนี่แหละที่ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นการเชื่อมโยงหรือเปล่าว่าการกลับมาของลินการ์ดเนี่ย มีโอกาสที่จะอยู่กับทีมต่อไปไหมนะครับทำนองนั้นเนาะนะครับ นี่คือผลการแข่งขันที่ เกิดขึ้นในเกมล่าสุดนะครับเนี่ย แล้วก็นิวคาสเซิลชนะเบอร์ลี่ 2-1 แล้วก็มีคู่อาร์เซนอลพบกับเชฟฟิลด์ด้วยนะครับเช้ามืดนะฮะ แล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดที่มีการอัปเดตกัน เดี๋ยวผม refresh สักหนึ่งรอบนะครับ แมตช์ต่อไปแมนยูเจอเบอร์ลี่นะครับ ก็แข่ง 31 แต้มมี 63 แล้วนะครับเลสเตอร์ตามมาอันดับ 3 เวสต์แฮมฟอร์มแรงมากครับตามขึ้นมาอันดับ 4 chelsea อันดับ 5 Liverpool อันดับ 6 สเปอร์อันดับ 7 นะฮะเนี่ยฮะเอเวอร์ตันอาร์เซนอลแล้วก็ลีดนะฮะมันมากๆนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่สเปอร์ขึ้นมาเนี่ย คือสนุกมากๆครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ